มาแล้วครับ Rare item Anubias pinto นะครับ อ่า ตัวนี้ราคาจะถูกลงนะครับ เมื่อก่อนเราขายกันอยู่ที่ เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมครับ ตอนนี้เราได้มาก็ได้ราคามาถูกลงเราก็จะขายถูกลง อย่างดอกเนี้ย ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ มีมาแค่นี้นะ หมดรอบนี้แล้วไม่มีนะ หมดแล้วหมดเลยอย่างเงี้ย ห้าร้อยห้าสิบ บาท มีไรโซมมียอดนะครับ คุณไปเลี้ยง ใบด่างแน่นอนนะครับ คุณมาเลือกมาชมกันเลยอย่างเงี้ย มีอยู่แค่ในตะกร้านี่แหละประมาณ ยี่สิบ ต้น อย่างดอกเนี้ย ห้าร้อยห้าสิบ สวยไหม อย่างเงี้ย ก็ใครสนใจจับจองเดี๋ยวจะติดเบอร์ให้นะครับอ้อคุณซื้อ Anubias pinto เราแถมตัวนี้ให้ครับ Nature Pad ก็คือตัวนี้เอาไปพันได้เลย ตัวนี้ก็คือทำมาจากปุ๋ยฝังนั่นแหละ แต่ว่าลงน้ำแล้วไม่ละลายนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้มันอยู่ในขั้นทดลอง ซึ่งนี่ตัวนี้เราแช่น้ำมา แช่น้ำมาจะสองเดือนแล้ว เนี่ยครับ ไม่ละลาย ไม่ได้เป็นกาวอะไรเลย ก็คือปุ๋ยฝังไม้เขียวไม้แดงนั่นแหละ นะครับ มาทำเนี้ย ผมแช่น้ำมาสองเดือนแล้ว ก็ยังอยู่ดีมีสุขไม่ละลาย ตัวนี้พันต้นไม้ดูดซึมปุ๋ยได้เลยในนี้นะครับ ตรงนี้ต้องไปเผาที่อุณหภูมิที่ สี่ร้อย องศานะครับ มันถึงอยู่ลงทรงนี้ได้ ซื้อ Anubias pinto เราแถมนี้ให้อันหนึ่งนะครับ เอาไปพันนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ ใครสนใจจับจองกันเลยครับ ขอบคุณครับ